สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ เราจะมารวมซีรีส์ Magnum นะ ในปี 2024 นะครับ คลิปนี้อัดขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนนะฮะ ก็ เรามาดูกันว่า Magnum ที่หาได้นะฮะ ณ ปัจจุบันปี 2024 นะ ไม่รวมถึง อนาคตว่าปี 2025 จะเหลือคันไหนบ้างนะ ก็มาดูกันนะ ส่วนใครที่อยากได้ Magnum อยากดูรีวิว Magnum เดี๋ยวจะแปะไว้ตรงใต้ช่องคำอธิบายนะ ว่ามันมีตัวไหนมารีวิวตัวไหนมาบ้างนะ อันนี้ก็คือเป็นภาพจากหน้าปกนะฮะ แล้วก็ลองไป search หาดูแล้วว่า ยังมีขายอยู่นะ พวกกล่องขาวเนี่ย มันก็ไม่มีละนะ จะรีกันตอนไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าณปัจจุบันที่ยังหาซื้อได้นะ มีคันไหนบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นซีรีส์พรีเมียมนะฮะ มาเริ่มกันเลยเนาะ ตัวแรกนะฮะก็คือ Magnum Saber Premium นะฮะ ก็ยังหาได้อยู่ ยังมีขายอยู่นะครับ รหัส 19431 นะฮะ แล้ว คันต่อมา ก็คือตัวล่าสุดที่เพิ่งออกนะ Cyclone Magnum Polycarbonate Body นะ อยากได้ก็ต้องรีบจัดนะ เพราะตัวนี้มันเป็นรหัส 9 ก็จะหมดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่คิดว่า ไม่ได้หมดภายในเร็วๆนี้ เนื่องจากว่า Cyclone Magnum Body ใส นะ และโครง AR ยังไม่ได้เป็นที่นิยมมากนักในหมู่นักแข่งนะ แต่แล้วก็เล่น Open Box ได้นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับยาง Super Hard นะ ก็ นั่นแหละ ส่วนใหญ่แต่น่าจะเป็นการสะสมมากกว่า สายสะสมมากกว่าจะหมด คิดว่าไม่เกินสิ้นปีเนี่ย น่าจะเกลี้ยงละ นะ ก็ใครมีรีบเก็บนะฮะ แนะนำว่าให้เก็บไปก่อนเนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่รหัสหนึ่ง ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็น ตัว Magnum สาย FMA นะ มอเตอร์หน้า อันนี้ great magnum R ยังมีขายอยู่นะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ได้เป็นที่นิยมในหมู่นักแข่งนะ Open Box ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นยาง soft นะ ก็ยังมีขาย ผมยังเห็นอยู่ตามช็อปก็มีนะครับ อันนี้เป็นรหัสหนึ่งก็ไม่ต้องรีบนะ แต่เผื่อไว้ก่อนก็ดี เพราะว่ามันเคยมี Magnum ของโครง MS นะครับไบสัน Magnum ซึ่งมันก็รหัสหนึ่งอะไรนะ แล้วก็มันไม่ได้เป็นรถที่นิยมมาก แต่อยู่ดีมันก็กลายเป็นของ rare เฉยเลยนะ อันนี้เก็บไว้ก็ดีนะฮะ B Magnum B Magnum ครับผม ก็ยังมีขายแล้วก็มันแทบจะเล่นอะไรไม่ได้เลย ก็คือว่าถ้าจะแต่งเป็น B Max ก็จะยากอยู่เนื่องจากว่าสปอยเลอร์ด้านหน้าตรงนี้มันติดเลยอะคือถ้าใส่จริงๆใส่น่าจะใส่ได้แค่พวก full cowl แต่พอใส่ full cowl เนี่ยด้านหน้ามันก็จะยื่นมาเยอะเลยนะ เขาก็เลยไม่ค่อยนิยมเอาไปแต่งเล่นนะยกเว้นเอาไปทำเจก็คือตัดโครงด้านหน้าออกแล้วใส่กันชนอันนี้ใส่ได้นะครับ เล่นได้เยอะเลยนะ แต่ B Max ยากเล่นยากยกเว้นว่าจะย้ายโครงไปใส่พวกมอเตอร์กลางอะไรเงี้ย อันนี้ก็น่าจะเล่นได้เยอะนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ยังไม่เคยลองแต่ง Magnum Beat Magnum นะฮะ ยังหาได้อยู่ยังหาได้อยู่ แต่ว่าพวกกล่องขาวไม่ได้ละ ต่อมา Z Wing Z Wing ก็เล่นได้ ยังหาได้อยู่ยังหาได้ แต่ว่าเอาตรงๆก็คือแต่งยากเหมือนกันเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็มีคนโมด้วยการตัด body ผมก็เคยทำคลิปแบบตัด body ส่วน Z Wing Magnum ออกนะฮะ เนี่ยส่วนเกาะตรงนี้ออกทำเป็นแบบการ์ตูนน่ะแต่พอตัดปุ๊บเล่น B-Max ไม่ได้นะ ต้องบอกไว้ก่อน ต้องไปลง J เลยอย่างเงี้ย ถ้าตัด body ออกนะ เพราะว่าเนื่องจากว่า body คุณไม่ได้เป็นส่วนที่หลบตัวมอเตอร์เนาะประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็นรุ่นลูกของ Magnum เอ้ยรุ่นลูกของโกนะ แต่ว่าอยู่ในภาคการ์ตูน หนังสือการ์ตูนเลยที่ไม่ใช่อนิเมะอันนี้ของญี่ปุ่นก็ไปหาเอา รู้สึกผมเคยมีรีวิวตัวล่าสุดที่ว่า เป็นการ์ตูนแถม ZV Magnum สีทอง body เนาะ อันเนี้ย <coughs> มันมีที่มาแบบตัวกำเนิด ZV Magnum เนาะ รุ่นโปรดที่เขาชอบกันนะฮะ อันนี้ไม่ต้องห่วงยังมีขายอยู่เรื่อยๆ ไม่ใช่ซีรีส์ body โพลีคาร์บอเนตนะกับ Cyclone Magnum นะครับ ตัวนิยมนะ Open Box ก็วิ่งดีมั้ง แต่ว่าแน่นอนแต่ง B-Max ยากเหมือนเดิม เพราะว่าติดสปอยเลอร์ด้านหน้านะ ใส่ได้แค่กันชน full cowl เหมือนเดิม เคยทำของแนวการแต่ง Cyclone Magnum แต่ว่าเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไร Cyclone Magnum แต่ว่าเป็นตัวของ สมาชิกทำของสมาชิกลง detail ของสมาชิกไว้แต่ว่า แบบทั่วไปก็มีให้ดูแต่มันจะไม่ละเอียดรู้สึกตัวนี้ทำสมาชิกไว้เนาะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ทำแล้วเดี๋ยวนี้ให้สิทธิ์เป็นแบบว่า ใครสมัครสมาชิกไว้แล้วไม่อยากรอนานได้ดูก่อนนะฮะที่เหลือตั้งเวลาดูนะฮะ ตัวนี้เลยคิดว่าน่าจะหมดยากตัวนี้ แถมอะไรมาที่ดีๆตัวนี้แถม โครงคาร์บอน Super Two นะฮะ ส่วนใหญ่ ลมช้างเอางาเอาโครงกันนะฮะ ตัวนี้มาเรื่อยๆนะคิดว่ามาเรื่อยๆคิดว่าไม่น่าหมด หรือเปล่าวะไม่รู้ดิ พอ ตั้งแต่บริษัทแมกนัมแม่งมันหมดไปเลยอ่ะไม่ผลิตออกมาเลยนี่ผมนี่เสียวาบเลย รู้สึกเหมือนเริ่มอยากเก็บแมกนัมเยอะๆละกลัวเดี๋ยวแม่งอยู่ดีมันหายไป หากลายเป็นของแร นะฮะ มีก็ดีไม่มีก็ได้นะอันนี้ไม่ว่ากันถ้าสายแข่งอาจจะไม่ค่อยอยากได้ก็ได้เพราะว่า Super Two ถามมีคนเล่นไหมมันก็มีคนเล่นนะแต่แบบ มันน้อยเนาะคนเห็นไปเล่น FMA กับ MS กัน โอเค เลื่อนต่อไม่ได้แล้วนี่นะฮะก็ประมาณนี้ นะแมกนัมที่หาได้นะครับที่หาได้นะตอนนี้นะ ประมาณนี้แหละมีแค่นี้นะ ถ้าถามความรู้สึกผมเก็บตัวไหนดีผมว่าเก็บ Cyclone Magnum Poly ไว้ก่อนก็ดีนะ แต่ถามว่าถ้าจะเอาแค่ body poly เนี่ย ยังพอหาได้ไหมยังหาได้นะผมยังเห็นก็ยังมีขายอยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกว่า Cyclone Magnum ไม่ใช่รถที่สำหรับแต่งไปแข่งเพราะว่าเนื่องจากสปอยเลอร์ด้านหน้ามันยื่นออกมาเยอะ ติดนะแต่ถ้าถามว่าแต่งแมกนัมคันไหนไปวิ่งดีก็จะแนะนำพวก Victory นะเพราะ หรือไม่ก็ magnum saber เพราะว่าพวกนี้ด้านหน้ามันสั้นมันใส่ได้มันแต่งได้หลากหลายกว่าแล้วก็ great magnum R ก็แต่งได้หลากหลายนะฮะด้านหน้า พวกนี้นะฮะแต่ Beat Magnum กับ Cyclone Magnum ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่จะเอาไปแข่งก็ได้นะเพราะว่ามัน จำกัดกันชนด้านหน้า เคยลองทุกอย่างแล้ว มันจะมีแค่กันชนหน้า AR กับภูเขาที่ยัดได้แค่นั้นเองที่เหลือยัดไม่ได้เลยนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับชอบถูกใจกดติดตามนะฮะสนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้ ใครอยากได้แมกนัมไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนมีช่องทางออนไลน์นะฮะร้านไวรัส mini4wd มีลิงก์เพจใต้คลิป รวมถึงลิงก์เพจ Shopee ซึ่ง ถ้าให้แนะนำไป แนะนำให้ทักในเพจดีกว่าอันนี้จะตอบไวกว่านะครับ แล้วก็ สำหรับการสมัครสมาชิกนะฮะเดี๋ยวนี้เราไม่ได้มีคลิปละเอียดแล้วการสมัครสมาชิกเราจะเป็นการสิทธิ์ในการดูคลิปก่อนชาวบ้านเขานะครับเพราะว่าคลิปส่วนใหญ่จะตั้งทุก 6 โมงเย็นนะฮะ วันละคลิปแต่ว่าถ้าสมัครสมาชิกไว้เนี่ย ก็จะมี สมมติว่าวันนี้ผมเกิด ฮึกเหิมขึ้นมาลงแม่ง10คลิปเลยในวันเดียว คนที่สมัครสมาชิกจะได้ดูทั้งหมด10คลิปเลยในวันเดียวนะฮะแถม ดูได้ทันทีนะฮะไม่ต้องรอ 6 โมงเย็นวันละคลิปนะครับ โอเคหวังว่าจะถูกใจกันนะฮะก็ อีกครั้งนะฮะผมการันตีแค่ปี 2024 จนถึง 2025 แต่ไม่ถึงสิ้นปีก็ประมาณเอาเฉพาะแค่ภายใน3เดือนนะแมกนัมตอนไหนที่ยังหาซื้อได้บ้างนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ